Cause everyone's replaceable and you're just so incapable of getting past indie. Whoa, guess what? Another game over. I got burned, but you're the real loser. I don't know why I wasted my time with you.
ขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยอยู่กับผม Dante Gamer วันนี้เรามาเล่น map obby แบบตายตัวคืออะไร <laughs> ไปไปรอช้าไปกันเลย let's go เข้ามาเลยกัน obby โอเค อ๋อแบบนี้เหมือนเคยทำเมื่อตอนนั้นนะ แต่ตอนนั้นขี้เกียจลง ติด ติดติดสิ เข้ากันเลยท่านผู้ชมทุกท่าน กลับมาเล่น obby อีกครั้งนะครับ ดูสิเราจะ เล่นอย่างเซียนอยู่หรือเปล่า อ๋อคนนี้ใช้เป็น อ๋อคีย์บอร์ด เพิ่งลงใช้ชีวิตเลย เคยเห็นช่องแอป โหลเอ็น Roblox obby เอาเอง ไปไปกันเลย นี่สิ ง่ายๆ หุยหุยหุย ในมืดเดิม ยังสบายสบาย หูจอ ไม่รู้ทุกคนจะได้เสียงแก๊กๆไหม มันไม่เป็น เอามาเดิม เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เร็วมีอะไรแปลกๆ อ๋อนุ่มหายเอ้า โอ้ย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 เลือดรถ เลือดเขียว โอ้ยเลือดเลยนะ ไม่นะ เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อันนี้มันรูป Roblox ใช่ไหมเนี่ย กดชิปล็อกไม่ได้ ช่วงนี้ไม่ค่อยลงคลิปเท่าไหร่เพราะว่า ไม่ค่อยมีอะไรให้ทำคลิป งั้นช่วงนี้ผมจะทำคลิปเพื่อสู้กับช่อง เดี๋ยวจะ อยู่ในแลบโมโน หรือขึ้นรูปช่องให้เป็นช่องที่ชอบ ชอบถ่าย ถ่ายคลิปจากช่องอื่นมาช่องตัวเอง เดี๋ยวจะถ่าย เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะก็จะดู ทางด้าน บนเลือดตรงนี้ <laughs> ว้าเรียบร้อย หมูพูดไหมตกเลยเฮ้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 ยว้า <laughs> ตก เฮ้ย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  เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอือ เอา ว้า <laughs> ตก อืม ไปเดี๋ยว ผ่านไปแบบนี้ก็ได้ ซื้อซื้อสเตทได้ไหมเนี่ย ไม่ลงไม่เล่นกันละ อืมแม่ใช่ <laughs> ไม่จริงตอนที่เล่นโทรศัพท์เสียนเสียน เดี๋ยวเล่นโทรศัพท์ไปตอน แบบนี้ easy สบายสบาย พอขยับกล้องทีเออดูแบบนี้ก็ได้ดูตรงมาอย่างเดียว กระโดดข้ามไปเลยกระโดดข้ามไปเลยเฮ้ยเฮ้ย เลือดเหลืองแล้ว คือ ว้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โทษทีครับ <laughs> เลยดันเลย เฮ้ยเดี๋ยว หัวแปลกๆเฮ้ยทำไมได้ถ้าเดินมันค้างแบบเนี้ย เป็นอะไร เอ้ย หัวจะ สบายสบาย กูมีอะไรตามหลัง จะถ่าย เฮ้ยอะไรตะกี้ เอ้ย คืออะไรตะกี้ มันจะเป็นตัวผมนะ ตัวพิเศษคุณตี้เปล่า โบกมือ แบบแบบ เราจะ ให้เห็นภาพแบบใกล้ๆเป็นไกลมาหักนะ ไม่ไม่ใช่ชีวิตจริงนะ เดี๋ยวให้จอใกล้ๆเอง อุ้ย วู้ฮู้ เอ๊ะอะไรอีกแล้วไอตัวหุ่น จะตาย ไม่น่าจะตายเพราะผีนะจะตายเพราะคน เฮ้อเฮ้อ เฮ้อโจอุ้ยอุ้ยอุ้ย เหยียบกลมๆ มาอีกแล้วไอเศษนั้น เกือบ จะถึงจุดเซฟแล้ว เดี๋ยวตกนะโอ้โหจะตาย สบาย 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 อืมอืมจะเริ่มไม่สบายด้วยดูเลือดท่านผู้ชมดูเลือดครับ เฮ้ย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  เดี๋ยวที่ตัวผมขี่ที่ต่อยเลยต่อยแทงไปซะแล้ว โอ้เกือบตก ไม่ทราบว่าตัวผมด้วยว่าตรงนั้น ไม่ใช่มั้ง ไปด้านล่างวิ โอ้โอ้ ไปแบบชิวๆอย่ามีอะไรจับสแกร์นะ เฮ้ย คิดแล้วก็เงียบๆแฮะ ช่วงนี้เพื่อนไม่ค่อยเล่น มันไม่ใช่ชีวิตอะเล่นกัน เฮ้ย หัวใจ ดวงตา ไม่กระโดดหรอก <laughs> ขึ้นขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ อ๋อขึ้นไปโดนอีก โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยโจเฮ้ย ขึ้นไปบนนี้ได้ไหม เปิดตก เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวต้องแซงช่องหนึ่ง ช่องหนึ่งช่องสองร้อยสามสิบ พูดตามสองร้อยหกสิบเก้า คนที่ทำคือชื่อมังกรในโรงเรียนผมนี่แหละ คนในโรงเรียนนั่นแหละ โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลงไปทางนี้ คัน คันมือไม่เป็นไร แล้วไอเสียงนั่น ผ่านสบายสบายว้าว ว้าวว้าว สบายสบาย สบายสบายจุด save ต่อไป จุด save ที่สี่สิบสี่ โอ้จะ เกือบเดิน อ๋อ อ๋อไม่เป็นไรด้วย พี่ไม่เป็นอะไร ข้างบนวิเตเลเซอร์ ขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นไป เฮ้ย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  ถ้าผมไลฟ์สดได้เดี๋ยวจะ ให้ท่านผู้ชมนั้น ที่ เวลที่อยู่ที่ลูกสาม จะให้มาล่าเวียนชานนะถ้าไลฟ์สดได้แล้วอะเดี๋ยวจะให้มาล่าเวียนชาน น้องไปเอาเรือนั้นให้หน่อย เวียนชานนะ ถ้าผมไลฟ์สดได้ทุกคนก็สามารถมา เล่นกับผมได้ อะไรแบบนี้พูดคุยกัน แต่อย่าพิมพ์คำหยาบก็พอ เรื่องต้องพิมพ์อ๋อทางนั้น ให้เราก็คิดตั้งนาน คุกไม่ใช่ แหกคุก แหกคุก อ๋อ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 เข้าไปเอาเข้าไปอืมอืมอืม ไอ หลอกไม่ได้หรอกเป็นคนมาจากนรก <laughs> อยู่แล้ว วิธีคุณเต้นมาจากนรกอยู่แล้วไม่กลัวอยู่ ก็อยากจำสแกตกใจ ไงพระเจ้าดวงตา เดี๋ยวใช้ชีวิตตอนที่สามสิบซีซั่นสอง เตรียมดูได้เลย ถ้าใครไม่อยากฟัง ถ้าใครอยากฟัง spoil ตอนที่สามสิบ ก็ เราคลิป เราเราคลิป spoil คลิป spoil คือจะ คุยเรื่อย คุยก็อยู่ใน Roblox แหละไม่ได้เปิดหน้า ฮะ พี่นูบ เอาไง ไงนูบ ที่ถึงหน้าจัง ไง ไงทำไมหน้าเป็นแบบนั้นนะ ทำไมหน้าเป็นแบบนั้นนะ พูดเลยสปอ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 สเท่ากับ มันจะไม่มีเพลงนะ แต่แค่แบบ มีความมีตึงแต้ว เสียงฮานู่นนี่นั่นนะ ตอนนี้เริ่มแบบทำใหม่คลิปใหม่ ใช้ชีวิตก็เริ่มทำใหม่แล้ว ตอนที่สามสิบเจอเปลี่ยนชื่อกับใช้ชีวิตของน้องเต้กลายเป็น ใช้ชีวิตเฉยๆจะเปลี่ยนชื่อ แหละแต่ตอนนี้ยังเป็นใช้ชีวิตของน้องเต้อยู่ ตั้งแต่ตอนที่หนึ่งใครดูมันมั่ง ก็ ฝากกดไลค์ให้คลิปนี้ด้วย ใครอยากฟัง กำลังคุยอยู่เลย เอาเอา เอา อืม ไม่มีใครพิมพ์แชทมานี่ ฮะ แล้วฟันอ่ะ เฮ้ยแต่หับ แล้วฟันล่ะ เฮ้ยเฮ้ย เอ้า ตายเฉย คุณตาย ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าคนชอบก็กดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดจากคลิปต่อไปนะครับเบลอเจอกันที่หน้าครับบ๊ายบาย
Built an empire of sound as the bridges were falling down. In the midst of endless time, we have built along this line. Built a